กองเกิดประเพณีแห่ผ้าห่ม สาธุชนร่วมกัน
และเสริมสิริมงคลแก่พุทธศาสนิกชน ซึ่งประเพณีก่อนจะเคลื่อนทัพ พระองค์ทรงเห็นความสำคัญของบ้านหัวคูแห่งนี้ ว่ามีคุณประโยชน์ พระองค์จึงตั้งจิตอธิษฐานว่า ภายภายหน้าขอให้สถานที่แห่งนี้เป็นวัด
หลวงพ่อเขียว สุโขพุทโธภควา ขอกราบบูชา ขอพรบารมี ประวัติยาวนานวัดหัวคูถิ่นนี้ 200 กว่าปี ที่อยู่คู่เมืองมา พระเจ้าตากสิน เจ้าแผ่นดินจอมราชัน ก่อนตีเมืองจันทน์มารวมพลทหารกล้า พักทัพที่นี่ พระองค์ทรงมีศรัทธา จึงภาวนาให้มีวัดคู่เมือง มอบองค์พระเป็นโลหะเอาไว้
นกเขาบินข้ามเขา เก่งมากค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะคุณพ่อ ขอบคุณค่ะ เอาไปเลยสองใบ ให้ไปเลยสองใบนะคะ น้องบุญซื้อ ไข่เซอร์ไพรส์ครับ สำหรับคนเก่ง อ่ะ ต่อไป น้องขนมค่ะ พร้อมไหมคะ คุณยายพร้อมไหมคะ <laughs> อ่ะ โอเค หนึ่ง สอง สาม นกเขาบินข้ามเขา ถ้าปกติของนกยูงเขาก็จะยังไม่ได้กางอย่างนี้นะคะ เขายังไม่รำแพนออกมานะ เขาจะเป็นนกแบบนี้ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ ซึ่งหางก็จะปกติแต่หางเขาจะยาวๆ แต่ถ้าเขาต้องการโชว์ความงามเขาว่าเขาสวยนะ อยากจะให้สาวๆดูนะคะ เขาสวย เขาอยากโชว์ผู้หญิง เขาอยากโชว์สาวแล้ว เขาก็จะค่อยๆกางปีก กางหางของเขาออกมานะคะ กางหางของเขาออกมา ค่อยๆกาง ค่อยๆกาง เห็นไหมคะ แล้วออกมาเขาเรียกว่านกยูงรำแพนนะคะ นี่เลย เห็นไหมคะ เราก็จะเห็นขนสวยๆเขาเลย เราจะเห็นขนสวยๆเขาเลย เห็นไหมเนี่ย เขาโชว์เนี่ย เขาโชว์ แสดงว่ามีตัวเมียมาอยู่ใกล้ๆเขาแน่ๆเลย นี่เขาเลยโชว์ขนที่สวยงามออกมานะคะ ต่อไป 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 น้องเอย่าค่ะ น้องเอย่า น้องเอย่ารู้จักนกอะไรคะลูก เอา คุณแม่ไม่พูดสิ หนูต้องพูดเอง <laughs> นกกระจิบลูก นกกระจิบบินมาจิบจิบ จิบ